ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบชัดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 นะครับ มีคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งทั้งรายเก่าและรายใหม่ถามมาว่า หลังจาก 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่ผ่านไปเนี่ยมีการตัดสิทธิ์บางส่วนแล้ว และคนที่ได้ใช้เงินแล้วไม่โดนตัดสิทธิ์ สามารถใช้ได้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ จะได้รับเงินเพิ่มอีกไหม เป็นคนละ 1,500 บาท เพราะนำเงินจากการตัดสิทธิ์ของคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เนี่ยมาจ่ายต่อให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์ปัจจุบัน สตางค์ไปตามข่าวมาให้แล้วนะครับ ปรากฏว่ายังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมจากกระทรวงการคลังนะครับ ว่าจะมีการเพิ่มเงินจาก 1,200 เป็น 1,500 บาทแต่อย่างใด ดังนั้นแล้วสำหรับคนที่โดนตัดสิทธิ์เมื่อวานนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ เงินทุกอย่างที่ไม่ได้ใช้จะคืนไปที่กระทรวงการคลัง ส่วนจะนำเงินนี้มาเพิ่มให้กับคนที่ได้สิทธิ์ปัจจุบันหรือไม่ เดี๋ยวรอการประชุมในอนาคตว่าจะมีเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะครับ แต่ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้คนละครึ่งหมดแล้ว 1,200 บาท ไม่ว่าจะเป็นรายเก่าหรือรายใหม่ ขอร้องอย่าลบแอปเป๋าตังเด็ดขาดนะครับ เผื่อในอนาคตมีเงินเพิ่มเข้ามา คุณจะได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดและยืนยันตัวตนใหม่ให้ยุ่งยาก ดังนั้นแล้วใครที่ใช้เงินหมดแล้วเก็บแอปเป๋าตังไว้ ใครที่ยังใช้ไม่หมดก็สามารถวางแผนการใช้เงินได้ จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้คนละครึ่งแล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลย ช่องสตางค์มีเดียเป็นช่องที่ตอบคำถามคนดูในสิ่งที่คุณอยากรู้ โดยจะนำความจริงมาจากหน่วยงานรัฐ หรือหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะครับ ติดตามข่าวจริงอย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับสตางค์มีเดียครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆ จากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริง หรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งสตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ